สวัสดีทุกท่าน ผมก็ เดินทางไปส่งแม่ที่โรงพยาบาลก่อนหมอนัดตรวจเบาหวานความดันประจำเดือน ไปเดินทาง วันนี้ไปส่งมอบบ้านนะฮะ มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะอยู่ว่า เอ๊ะถ้า ถ้ารวมทั้งค่าแรง รวมทั้งค่าเหล็ก รวมทั้งแผ่นหลังคาเฮียปิงเนี่ย ถ้าคิดลองคิดคร่าวๆดูนะ โอ้เยอะนะราคาสูงนะทุกท่าน ทะลุแสนห้าเลย ผมผมผมคำนวณดูคร่าวๆเมื่อกี้นี่ เออ พาแม่ไปตรวจสุขภาพ ประจำทุกเดือน เอารถเก๋งไปเพราะรถเก๋งมันมีแอร์อุ่นนะทุกท่าน อืม
นี่ก็ขี้เราอีดดอกหัว
อืม
ดีมาห้างได้ดีเลย
ละเอียด อ่ะในกวดนี่ อ่ะ
ไหนดิ
เออเอาเบอะเหรอ
เอาสลิงเด้อไว้
ประตูก็ไม่ปิด เออ เอาพาไปส่งที่โรงพยาบาล นะทุกท่าน หมอนัดนะฮะ ทุกเดือน นะแล้วก็ เดี๋ยวกลับจากโรงพยาบาลเราต้องรีบอาบน้ำแล้วก็ไป เอ่อ ไปส่งมอบบ้านเลยเพราะว่านัด ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้แต่เช้านะทุกท่านนัดเพื่อนแต่เช้า ผมก็ได้โทรบอกเพื่อน บอก อากาศ ช่วงเช้าเย็นๆนิดหน่อยนะ
ทำให้ไปอีกความโซ่ของกูขี้อีก
อืมดีกันยิด
ออกเมื่อวาน
อืม ถึงแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ในรถมันร้อนเราเปิดแอร์อุ่น ลงไปข้างล่างเลยจะหนาว เออ เอาแม่งงว่าทำไมรถมันร้อนจังวะ อากาศข้างนอกมันมันหนาว อากาศข้างนอกมันหนาวผมก็เลยเปิดแอร์อุ่น ไม่ใช่ถอดเสื้อทิ้งหรอกเมื่อกี้เลยบอกร้อนวะ ดูดิคนอื่นเขาใส่เสื้อกันหนาวกัน คลุมหัวคลุมอะไรกัน <laughs> แม่ ถอดเสื้อเลยอยู่ในรถร้อน ผมเร่งแอร์อุ่นไงกลัวจะหนาวก็เลยเอาเปิดแอร์อุ่นซะหน่อย ลงไปจากรถในหนาววุบเลยแหละ เดินทางกลับนะทุกท่าน หลังจากไปส่งแม่มาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวประมาณสักสิบเอ็ดโมงหรือไม่ก็เที่ยง ให้พ่อมารับนะฮะ ว่าตอนเช้าอากาศมันหนาว ขี่รถมอไซค์ไปมันลำบากนะทุกท่าน เห็นไหมคนอื่นเขาขี่เขาต้องได้ห่มผ้าห่มอะไรไปเลย วันนี้หมอนัดทุก หลายๆคนนะไปวันนี้นะทุกท่านไปตรวจ เบาหวานความดันจริงๆต้องไปตีห้านะทุกท่าน ต้องไปจับบัตรคิวตั้งแต่ตีห้านะฮะ นี่เราไปสายนะหกโมงผมก็ตื่นมาก็เข้าห้องน้ำห้องน้ำอะไรก็หกโมงแล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นมาเนี่ยตีห้าสี่สิบ นะเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตา แล้วก็เตรียมของขึ้นรถเมื่อกี้ก็หกโมงพอดี นะฮะเดี๋ยวนี้ก็กลับไปนี่ก็อาบน้ำเสร็จก็ไปเลยนะทุกท่าน ไปส่งมอบบ้านเลยให้มันเสร็จไปนะ เออมีของหลายชิ้นหลายอย่างนะทุกท่าน อ่า อ่าเดินทาง <coughs> เมื่อคืนเนี่ยผมโทรไป นะกำชับนะกับทางแม่ของสามารถนะทุกท่านให้ มาแต่เช้านะฮะเพื่อมันเตรียมความสะอาดนะฮะทุกท่าน เตรียมความสะอาดแล้วก็ให้เขาอาบน้ำด้วยนะ เออให้เขาบังคับให้เขาอาบน้ำหน่อย เออเพราะว่า มันมันหลายคนนะนะแขกมาหลายคนเนี่ย มันเหม็นมันอายเขานะพี่น้อง เออ เจรีสามารถก็ไม่ค่อยอาบน้ำ เราผมทำงานด้วยเนี่ยก็โอ้ย จักคิวยังตกคิวยังพี่น้องเอ้ย อ่า เฮียมอนอย่างน้อยก็อาบไปแล้วเมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนเมื่อวันที่แล้ว <laughs> เออเมื่อวันที่แล้วอาบไปอยู่โอเคที่เหลือ คนอื่นอาบนานหรือยังที่ยังไม่ได้อาบอะไรประมาณนี้ เอาละไม่เป็นไร ทุกท่าน แดดส่องหน้านะพี่น้องเอ้ย แดดส่องหน้าส่องตา มองไม่เห็นถนนหนทาง โอเคขออนุญาตเดินทางก่อนนะทุกท่านเดี๋ยวกลับไปรีบอาบน้ำอาบท่าก่อน นะฝากไว้ที่นี้ครับผมสวัสดีครับ